สวัสดีครับ อยู่กับผม DJ.NOMAD นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวสั้นๆเกี่ยวกับเมาส์ FANTECH รุ่น XD7 ARIA Pro Wireless กันนะครับผมสำหรับเมาส์ตัวนี้เนี่ย เราจะไม่unbox กล่องใดๆทั้งสิ้น เราจะมาให้ดูเวอร์ชันที่เราติดกิ๊บเข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆ ตรงนี้เนี่ยจะมีคำว่า ARIA ติดอยู่ แต่เราก็แปะเข้าไปนะครับ กิ๊บที่ให้มาเนี่ยมีความเหนียวหนึบมากนะครับ แบบมันรู้สึกว่ามันเป็น กิ๊บเกรดดีเลยนะครับผม ถ้าซื้อแยกก็เป็นร้อยนะครับไอ้ตรงเนี้ย ส่วนนี่นะครับ feet ข้างล่างเนี่ย หรือ feet เนี่ย คือมันแบบมันลื่นมากเลยนะมันลื่นแบบ สุดๆนะมันพลิ้วไหวตามมือ ส่วนเรื่องน้ำหนักเนี่ยบอกเลยว่าเบาหวิวนะครับ มันจะอยู่ที่ 59 กรัม แต่ใส่อันนี้เนี่ย มันอาจจะเป็น60 กว่ากรัม ผมคิดว่าคงไม่เกิน 65 นะครับสำหรับข้างในเนี่ย ถ้าเราเปิดฝาเนี่ยมันจะมาแบบ standard เป็นแบบรูนะครับ ซึ่งเราติดตัวนี้เข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นแบบ แบบทึบอะฮะ มันก็จะดูดีกว่านะฮะสำหรับผมผมไม่ชอบอะไรเป็นรูๆเพราะว่าฝุ่นมันจะเข้าไปได้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ย เราก็จะเห็นนะว่ามีสวิตช์อยู่ด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นสวิตช์แบบ ชิปแบบบลูทูธและแบบสายนะครับ DPI จะอยู่ข้างล่างนะครับผมแล้วก็มีปุ่มบลูทูธอยู่ตรงนี้นะครับผมจะไม่พูดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าชาวบ้านเขารีวิวกันไปเยอะแล้ว แต่ยังไม่มีใครรีวิวเวอร์ชั่นแบบนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยผมมองว่าราคาประมาณนี้ผมมองว่าคุ้มนะวัสดุค่อนข้างดีนะครับแล้วก็น้ำหนักเบา เราลองไปเล่นทดสอบเล่นเกม Apex Legends แล้วเนี่ยปรากฏว่าโอ้ดีขึ้นนะเข้ามือขึ้นเยอะเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผมรีวิวแค่นี้พอและไม่อยากรีวิวเยอะนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ